รูปร่างหน้าตาแบบนี้ มันคือตัวอ่อนแมลงชีปะขาวเหงือกแฉกค่ะน้องวิว สังเกตที่แผ่นเหงือกสิคะ จะแตกเป็นแฉก บางครั้งคล้ายเส้นผมแตกปลายค่ะ มักจะพบในลำธารแล้วก็แม่น้ำขนาดเล็ก อาศัยอยู่ในน้ำค่อนข้างไหลเร็ว เจ้าตัวอ่อนแมลงชีปะขาวเหงือกแฉก เป็นพวกที่ต้องการน้ำสะอาดมากค่ะ
มันคือตัวอ่อนแมลงเกาะหินจั๊กกะแร้ฟูนะครับ มั่นใจครับมั่นใจ
แต่ตอนนี้มันมีจักรแล้ไหม <laughs> ตอนนี้มันยังไม่มีจักรแล้ใช่ไหม แต่ถ้าเทียบส่วนอื่นๆแล้วใช่แล้วครับ น่าจะใช่ครับ ไหนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ มันคือตัวอ่อนแมลงเกาะหินจั๊กกะแร้ฟูค่ะ ลักษณะเด่นก็คือ มีหางยาวสองหางเรียวเป็นเส้น มีปล้องกลางลำตัว เห็นได้ชัดเจน3ปล้องค่ะ ส่วนใหญ่จะเกาะหากินตามหินใต้น้ำค่ะ แต่มักจะเลี่ยงแรงปะทะจากกระแสน้ำโดยการเกาะหลบอยู่ใต้ก้อนหินค่ะ ส่วนขนที่ลำตัวจนได้ชื่อว่าจักแร้ฟู ความจริงไม่ใช่ขนจักแร้หรอกนะคะ มันคือเหงือกที่มีลักษณะเป็นเส้นนั่นเองค่ะ มีประโยชน์สำหรับระบบการลำเลียง แล้วก็การเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนในน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสลายสารอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานมาใช้ในกิจกรรมต่างๆค่ะ เช่นการกระดกหาง การว่ายน้ำ หรือหนีศัตรูค่ะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนในร่างกายสัตว์สร้างเองไม่ได้ จึงต้องรับเอามาจากสิ่งแวดล้อมนะคะ เจ้าตัวอ่อนแมลงเกาะหินจั๊กกะแร้ฟู เป็นพวกที่ต้องการน้ำสะอาดมากค่ะ